โอเคครับยอดเยี่ยมจริงๆครับสรับทางด้านของกล้องเสิร์ฟครับโอ้โหไฟนี้เป็นอีกไฟนึงที่ต้องบอกว่าชกได้อย่างน่าประทับใจนะครับผมนะครับต้องถามกล้องเสิร์ฟนิดนึงนะฮะการเตรียมพร้อมในไฟนี้ของเรานี่เป็นไงบ้างก็ถือว่าไฟนี้ก็เตรียมตัวมาดีครับไฟนี้เพราะว่าชกโชกไฟนี้แรกเสิร์ฟก็ซ้อมต่อเพราะว่ามีรายการดอนเนี่ยครับก็เลยแบบแบบร่างกายเรื่องดีขึ้น จากจากไฟที่แล้วนี่ก็ไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากมายใช่ครับนะก็เลยซ้อมต่อเนื่องเลยยิ่งรู้ว่าเจอกับยอดเหล็กเพชรนี่ยิ่งซ้อมหนักกว่าเดิมไหมครับใช่ครับยิ่งซ้อมหนักกว่าเดิมยิ่งแบบการซ้อมยิ่งแบบเออเข้มข้นกว่าเดิมครับอือนะก็ซ้อมต่อเนื่องด้วยแล้วก็ซ้อมหนักกว่าเดิมด้วยใช่ครับและที่สำคัญก็คือดูเทปการชกของเขาตลอดใช่ครับเพราะว่าเออผมเห็นแบบพี่เขาชกมานานครับแล้วก็แบบเอ่อรู้ว่าเออพี่เขามาแบบแบบไหนแบบไหนก็เห็นพี่เขามันเก่งดีนะครับนะ ซึ่งแน่นอนก็ค e ือว่าเขาต้องเน้นเตะเจาะยางเราแน่นอนซึ่งเราก็โดนเตะเจาะยางจริงอ่ะใช่ครับนะฮะเป็นไงบ้างหลังจากที่โดนเตะไปก็ที่เขาหนักจริงครับเพราะว่าเราก็แบบโดนเตะแล้วก็เริ่มเจ็บขาไปครับขาฮะยกแรกก็เริ่มมีอาการเดี๋ยวแล้วก็พยายามแบบเก็บอาการใช่ครับเก็บอาการไหมครับนะฮะผ่านยกแรกไปนี่ความมั่นใจของกองศึกเป็นไงฮะยกแรกคือว่ายังครับเพราะว่ายังแบบเก่งๆอยู่รือว่ามีแบบจังหวะที่แบบ ที่เขาแบบรื้มันแล้วซึมหน่อยครับม,มีจังหวะน,นั้นที่ผมแบบเริ่มมั่นใจแล้วก็เริ่มแบบลายขายความกดดันนะฮะนจ,นจนจนกระทั่งยกสองนี่สังเกตว่าก้องสึกชกได้ฟรีขึ้นกว่าเดิมดูว่ามีการใช้หมัดแยับให้เป็นประโยชน์แล้วก็บวกหมัดตอบโต้เขาเพราะว่าพี่เขาเริ่มแบบอาวุธแบบช้าลงแล้วก็ผมแบบเห็นแบบอาวุธที่เขาครับแล้วก็ฟุตเวิร์ดตอกหมัดยับได้นะะหมดไป2ยกนี่มั่นใจแล้วเริ่มมั่นใจครับนะฮะ จนกระทั่งมาถึงยกสามเนยยกสามีสังเกตว่าทางยอดหลีกแพ่ดินเร่งหนักกว่าเดิมใช่ครับเห็นพี่เขายกสามมาพี่เขาเปิดฉากเร่งเกมแล้วก็พยายามแบบรัดกุ่มไว้ก่อนครับเพราะว่าให้แบบให้แบบพี่เขาเร่งไปก่อนครับเรารอแบบดึงแบบดึงแบบแบบจังหวะสองครับใช้แบบจังหวะสองบวกที่เขานะวันนี้นี่สังเกตว่าหมัดแย็บของกองศึกนี่โอ้โหย็บเป็นเข้าแย็บเป็นเข้าตลอดเลยก็ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ตลอดก็ บาเยอะคือว่าซ้อมมาครับเพราะว่าซ้อมแบบเช่นเนื้อหลายคนครับภายีนครับแล้วเขาเขาก็ไล่เราไม่จนใช่ครับก็เน้นฝึกเบื่ครับยกสามเน้นเอาตลอดนะฮะเออนะแล้วก็ประสบใจชนะจริงๆด้วยในในวันนี้นะครับนะพูดถึงภาพรวมแล้วโอเคพอใจไหมฮะหรือว่ายังไม่พอใจเท่าไหร่ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่เพราะว่ายังติดหนีมากไปครับแต่ว่า พี่เขาว่าหนักจริงครับต้องนีครับเพราะว่าถ้าไปยืนบวกอาจจะหลุนได้ครับนะฮะทางทางทีมงานระหว่างระหว่างที่เราโชคไปเนี่ยทางทางผู้ใหญ่เอ้ยหรือทางทีมงานเลยเขาเน้นอะไรครับให้เตะแล้วก็ออกหมัดเย็บแล้วก็เตะสลับส่อเนี้ยให้ออกวุดแบบสลับแล้วก็ฟุตเบิร์มวนนี้ครับอ่าฮะต้องไปแรกครับพี่เขาไม่แรกเลยนะเว้ยแล้วไม่ได้ครับคิดว่าไฟนี้นีเราชกได้ตามแผนที่วางไว้คือง่ายกว่าที่คิดไว้ไฟนก็ถือว่าเอิ ถ้าตามซ้อมว่าถือว่าตามซ้อมมาครับเพราะว่าซ้อมมามีมัดชุดแล้วก็มียยบหนีตลอดครับอาจจะเข้าแผนที่เราซ้อมมาก็มีลูกที่ซ้อมแล้วพอไม่ใช้ได้ด้วยครับอันนี้ต้องต้องถามนิดน,นึงครับอ่านะครับก็ขอโทษเลยโดยในโลกโซเชียลค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์เมื่อเรา่อยมากไปอันนี้อันนี้สื่อเข้าใจได้อันนี้พวกเราเข้าใจได้เพราะว่ามันคู่ต่อ,อสู้เราคือยอดเหลกกันแต่ครั้งนี้ถ้าเราจะตอบ กับทางโซเชียลนะโลกโซเชียลว่าหนีเรื่องประมาณประเด็นว่าหนีมากเกินไปเราอยากจะตอบว่าไงครับท้าไปแรกก็คงยืนยืนครบถามเยอะนะครับโอเคเข้าใจแล้วถ้าแรกก็มีสิทธีเหลาไปว่านะใช่ครับท้าไปแรกก็โอกาสไว้ง่ายถ้ามีโอกาสท้าไปแรกก็สู้ขอบที่เขาไม่ไหวก็เป็นแผนนะครับเป็นเรื่องแผนเป็นแผนครับเป็นแผนการเชิมากกว่าผมว่ามุงจะเข้าใจกันนะครับเรื่องน้ำหนักตัวเห็นบอกว่าในในไฟเนี่ยเราเราแบ่งขาพอสมควรเหมือนกันก็วันนี้ก็ไปน้ำหนักวันสัปเหร่ว่าวันนี้ก็ทำมาขาดครับเพราะว่า แบบไฟนี้ก็ซ้อม่อนเรื่องแล้วก็ออร่างกายดีด้วยครับแล้วก็น้ำหนักก็ลดลงไปเยอะครับ <S <S ไม่赖แบบลดเยอะเหมือนแบบไฟทิ่แล้วไทินแล้วแม้แมว่าจะแบกก็ตามดีแต่ก็ไม่มีปัญหา,าใช่ครับออแต่ก็แบบสู้แรงพี่เขาไม่ไหวครับถ้าจะไปบวกยังคงสู้แรงพี่เขาไม่ไหวครับแต่ก็ต้องใช้แผนการโชคที่แบบหนีหนีแล้วก็เออปเร์ครับครับผมถามนิดนึงในดีอนนี้ก้อสึบโมงไปถึงการได้สัญญาวันใหญ่ยัง ก็ตอนนี้ก็ยังทําฟอร์มครับถือว่ายังแบบอยู่ในเส้นทางครับยังอยู่ในเส้นทางก็เล็งๆอยู่แต่ขออีกสักนิดนึงนะขอให้มันแบบชัวร์ๆดีกว่าครับให้มันแบบพร้อมครับเออนะผลงานในวันลูบินีของกลองสืกนี่เล่าให้ฟังนิดนึ่งฮะเราเราชกวันลูบินีมากี่ไฟแล้วเจ็ดไฟครับเจ็ดไฟผลงานเป็นไงฮะก็ชนะแพ้กี่ไฟ แพ้สองไฟครับแพ้สองไฟก็ชนะห้าเหมือนันนะครับนะครับครับผมนะฮะอ่ะนะครับไฟนี้นี่หลังจากที่โชคเสร็จสิ้นไปแล้วกองเชียร์ของเรานี่โอ้โหที่เชียร์กองศึกเสียงดังมากเลยอูจะแตกเลยนะฮะคุอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้างก็ฝากขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ในสนามแล้วก็เออแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็ไฟนี้ก็ถือว่าตามแผนแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับไฟหน้าไปแต่ท่านไดียวนี้ครับครับผมขอโชคดีครับกองสึกครับ